ขอขอบคุณเพจผู้แปล เปิดฮาเร็มแปลมั่ว วันนี้จะมาพากย์มังงะเรื่อง ผมไม่ได้เป็นตัวร้ายในเรื่องนะครับ ข่าวใหม่ ซ่งหยาง ลูกชายของประธานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ไทเฟย ได้ทำการสร้างสโมสรฟุตบอลขึ้นมาเพราะว่าเขาจะได้สามารถเล่นฟุตบอลในฐานะนักเตะมืออาชีพได้ ผมรักฟุตบอลมากๆ ผมจึงทุ่มเทมากกับการเล่นฟุตบอล ผมชื่อซ่งหยาง ผมไม่ชอบพวกรถราคาถูกๆ และผู้หญิงรวยๆ ผมชอบแค่การออกกำลังกาย อย่างเช่น เล่นฟุตบอล สู้เขาเล่นให้มันยับเลย สู้สู้มันที่รัก ผมเตรียมตัวมานานมาก เพื่อวันนี้ที่ผมจะได้มาโชว์ลูกเตะกลับหลังของผมต่อหน้าพวกนักฟุตบอลมืออาชีพทั้งหลาย แต่ในจังหวะที่บอลมากระแทกที่หัวของผม โอ๊ย ผมก็ตาย และเมื่อผมตื่นขึ้น อู้ บอล ลูกบอล เราต้องมง ทำได้แล้ว นานี้ ท่านหญิงเจน ท่านหญิงเจน ใครคือท่านหญิงเจนงั้นหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เรากำลังเล่นฟุตบอลอยู่ไม่ใช่หรอ ที่นี่ที่ไหนกัน ท่านหญิง ท่านหญิง ทำใจไว้นะ ทำใจดีๆไว้นะคะ เอ๊ะ นี่คือตัวเรางั้นหรอ แล้วใครแต่งตัวแบบนี้ให้เรากันนะ ให้เรากันละเนี่ย ขอให้มันเป็นแค่ความฝันที่เธอ คือว่าผมต้องขอโทษจริงๆนะครับ ผมมองไม่ดีเอง ณ ตอนนั้น ผมคิดว่ามันเป็นลูกบอลสองลูก ผมไม่ได้ตั้งใจผลักคุณจริงๆนะครับ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ ฉันเองก็ไม่ได้เป็นอะไรมากด้วย ว่าแต่คุณไปทำอะไรมางั้นหรอ ถึงได้โดนล่าแถมเจ็บมาขนาดนั้นอีก ผมเนี่ยนะกำลังโดนล่า ใครมันกล้าที่จะมาล่าผมกัน เมื่อวานคนรับใช้ของฉันกำลังตรวจตราอยู่แล้วก็เจอคุณนอนอยู่ข้างหน้าบ้านของฉัน คุณจำไม่ได้จริงๆหรอ อย่างไรก็ตาม ตอนนี้คุณก็พักผ่อนให้เพียงพอเถอะค่ะ เชิญพักผ่อนให้เต็มที่ เชิญพักผ่อนให้เต็มที่นะคะ บาดแผลจะได้หายเร็วๆ ยิ่งใหญ่ อ๋อ แล้วก็คุณกำกล้วยอันนี้ไว้แน่นเชียวละ ขนาดตอนสลบยังไม่ยอมปล่อยเลย โทรศัพท์ ฉันว่ามันต้องมีความสำคัญกับคุณมากแน่ ขนาดคุณหมอมาตรวจคุณก็ยังไม่ยอมปล่อย ฉันก็เลยเก็บไว้ให้ แล้วรอจนกว่าคุณจะตื่นแล้วจะค่อยคืนให้ นี่แหละค่ะ เข้าใจแล้ว แต่ก่อนอื่นฉันเอาที่เขาถือไว้ออกมาก่อนได้ไหม คุณหมอคะ ได้โปรดช่วยเขาด้วยนะคะ ดูเหมือนว่าโทรศัพท์ของเราจะดูเหมือนกล้วยในสายตาของคนอื่นๆในโลกนี้สินะ พักผ่อนได้แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักจะมีคนมาเอายามาให้กินนะคะ ไม่นึกเลยว่าที่นี่จะมีโทรศัพท์ด้วย มันจะเปิดได้ไหมนะ แล้วจะมีสัญญาณที่นี่ไหมเนี่ย ท่านหญิงคิดว่าเขายังปกติอยู่ไหมคะ ตอนกลางวันแสกๆ เขานั่งลูบคลำๆกล้วยอยู่คนเดียว มันอาจจะดูแปลกสำหรับคนปกติ แต่สำหรับเขาฉันคิดว่ามันคงสำคัญกับเขามากล่ะนะ เฮ้ย เอื้อ ไฮ่ยา อึก สวัสดีผู้ใช้หมายเลข 101 ตาแก่คนนี้ภูมิใจ ไม่เคยมีใครกล้ามาเหยียบหน้าฉันมาก่อน แต่แกโตมายังไงถึงได้มีนิสัยแบบนี้ อย่าคิดว่าเป็นคนแก่แล้วฉันจะไม่กล้ากระทืบแกนะ พอก่อนได้ไหม ถ้าทำต่อตาแก่คนนี้ได้ตายจริงๆแน่ ในชีวิตนี้มีแต่คนอื่นที่ฟังแต่คำสั่งของฉัน แล้วแกเป็นใครในโลกนี้ถึงกล้ามาสั่งฉัน แล้วในโลกของแกเคยเห็นคนออกมาจากโทรศัพท์ไหมล่ะ เออ